คุณพรบ้างคุณพรจะมีปัญหาเรื่องปีกมดลูกอักเสบนะครับกับหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
ค่ะ ค่ะ
อันไหนรุนแรงกว่าอันไหนครับ
ไอ้ก็กระดูกทับเส้นเลยค่ะ
กระดูกทับเส้นนะฮะ
ค่ะ
อันนั้นทับยังไงไปเกิดอะไรขึ้นฮะ
แบบว่าที่บ้านนี่คือตัดยางค่ะแบบว่าทำงานแล้วเราก็
ตัดยาง
ทำเอง ค่ะ
ตัดยางหรือกรีดยาง
กรีดยาง
กรีดยางเนี่ยฮะตกใจเลยตัดยาง
<laughs> กรีดยางนี่แหละค่ะ
อืม
แล้วก็เราทำงานหนักแล้วเวลาเรากรีดยางได้ประมาณ15 วันแล้วก็ต้องไปเก็บก้อนยางนะคะลากเอง แล้วเราการที่เราทำงานหนักแล้วมันจะเจ็บตรงนี้ค่ะเจ็บตรงหน้าขา
อ๋อ ข้างเดียว
ค่ะข้างซ้าย
มันจะชาลงมาเออ
ชาค่ะ แล้วมันก็ขัดค่ะมันก็แบบว่าขัดมาตรงหัวเข่าด้วยค่ะ
นี่เป็นมานานเนี่ยครับ
ก็เป็นมา2-3 ปีได้แล้วนะคะ
เพิ่งเป็น
ค่ะเพิ่งเป็น เพราะว่าเราเพิ่งจะได้ไอ้กรีดยางก็ประมาณ3-4 ปีนี่ค่ะ
อ๋อเพิ่งจะเก็บเกี่ยวได้เมื่อ 3-4 ปีแต่ทำมาสักสองสักปีกว่าๆก็เจ็บละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะเจ็บแล้ว
อ๋อแล้วไปหาหมอคุณหมอบอกวินิจฉัยว่ายังไงฮะ
คุณหมอบอกว่าเนี่ยไอ้ถ้าเกิดปล่อยไว้นานเนี่ยคือจะเป็นมากกว่านี้นะครับเขาว่าอย่างนี้ค่ะ
คือที่เป็นนี่มันชาไปเรื่อย
ค่ะชาไปเรื่อยแล้วแบบว่าเวลาเราเดินเนี่ยมันจะแป๊บแป๊บโอ๊ยเจ็บอะค่ะ
อ๋ออ๋อ
ทรมานแล้วทีนี้คุณหมอก็บอกว่าให้ยามาทานค่ะเวลาทานแล้วเราก็รู้สึกว่าดีขึ้นค่ะ
ครับ
แต่พออีกสักพักมันก็เป็นเหมือนเดิมที่เวลาเราไปทำงานหนักนะคะ
อืม
ค่ะ มันก็ไอ้เจ็บหน่วงๆที่มดลูกด้วย
อ๋อไปเจ็บตรงนั้นด้วย
ค่ะ
เกี่ยวกันไหมครับอาจารย์ครับเกิดจากการทำงานหนักจนเกินไป
อย่างนี้ค่ะ ถ้าเจ็บหน่วงๆที่มดลูกส่วนใหญ่จะเกิดจากการติดเชื้อ
อืม
ค่ะ
อ่าฮะ
นะถามว่าเชื้อมาจากไหน มันก็อาจจะได้มาจากหลายทางเนาะ
ค่ะ
อาจจะเพศสัมพันธ์ด้วย
อืม
ค่ะ
แล้วก็ อาจจะมีเชื้ออยู่แล้วแต่ว่าพอร่างกายทำงานหนักร่างกายอ่อนแอลงมันก็อาละวาดขึ้นมาอย่างที่ว่าเนี่ยนะคะ
อืม อ่อนแอ เออ อืมแต่หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทอย่างที่
ค่ะ
อันนี้ทำงานหนักแน่ๆเลยอาจจะหิ้วของลากของ
ว่านี่
ใช่ค่ะว่า
หนักๆเพราะว่ามันน้ำหนักมันจะกดลงที่กระดูกสันหลัง
ผิดท่า
ค่ะ
อาจจะไม่ผิดท่าแต่ว่ามันทำให้เคลื่อนได้ถ้าสมมุติว่า
เราทำ
ไม่คือท่าที่ใช้อาจจะไม่ถูกใช่ไหมฮะ
ลากหนักๆใช่ท่าที่ใช้นั่นแหละค่ะ
ค่ะ
เออคือเราอาจจะเพิ่งไม่คุ้นชินใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพิ่งเริ่มลงมือได้กรีดนะเพราะฉะนั้นก็เลยกรีดใหญ่เลย
ค่ะค่ะ ค่ะ
โอ้โหได้ผลผลิตอย่างดีเลย
ค่ะ
เสร็จแล้วคุณหมอให้ยามาก็ต้องทานยา
ขาดยาเยอะมากเลย <laughs> ยาแก้
กี่เม็ดด้วยกันต่อมื้อฮะ
ก็3 เม็ดอะค่ะยาแก้อักเสบแก้ปวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
3 เม็ด ก็มีแค่ยาแก้อักเสบยาแก้ปวด
ค่ะแล้วก็มันเป็นยาอีกตัวหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นยาอะไรค่ะเขาบอก
แต่ไม่หาย
ไม่หายค่ะคือแบบว่าเป็นชั่วคราวค่ะแบบว่าหาย
อืม
หายแป๊บเดียวก็เป็นมาอีกเวลาที่เราทำงานหนักค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
และไอ้ปวดหน่วงๆคุณหมอบอกไหมครับว่าเป็นอะไร
เขาบอกว่าปีกมดลูกอักเสบค่ะ
ปีกมดลูกอักเสบ
ค่ะ
ก็เป็นยาอีกชุดหนึ่งไหมหรือว่าอยู่รวมกัน
ไม่ค่ะเป็นคนละชุด
เป็นอีกชุดหนึ่งด้วยโอ้วันหนึ่งก็มีหลายเม็ด
ค่ะ ค่ะ
แล้วเป็นมานานหรือยังครับ
ที่2-3 ปีค่ะ
2-3 ปี
ค่ะ
กินยาอย่างนี้มาตลอด 2-3 ปี
ค่ะเพราะว่าเราเวลาเราเป็นทีเราก็ไปหาคุณหมอค่ะแล้วพอมันไม่หายเราก็ต้องไปอีกค่ะ
คุณหมอแนะนำว่ายังไงไหมฮะ
คุณหมอบอกว่าก็อย่าทำงานหนักอะไรแบบนี้
โอ้ คุณหมอก็แปลก <laughs> ฉันกรีดยางฉันก็ต้องเก็บยางไม่ให้ฉันทำงานหนักจะให้ฉันทำอะไรล่ะคะฮะ
ใช่ ค่ะ
ก็อาชีพฉันน่ะมันกรีดยางอ่ะ
ค่ะ
คุณหมอเคยถามคุณหมอไหมฮะว่าจะให้หนูทำอะไรอย่างอื่นไหม
เขาบอกก็ต้องให้พักผ่อนก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าถามอาจารย์อภัยนะฮะอาจารย์อภัยก็จะต้องบอกว่าให้พักก่อน คืองานหนักเนี่ยคืองานหนักเนี่ยน่าจะให้ผู้ชายทำเนาะ
ค่ะ
ผู้หญิงกรีดก็อย่างเดียวก็พอแล้วไอ้ที่ลากแผ่นยางนะให้ผู้ชายทำ
วันสตรีสากลเพิ่งผ่านไปถ้ามันเท่าความเสมอภาค
อา จารย์เราอย่า <laughs> ก็เป็นวันของเขาอะ <laughs> ไม่คือผมกำลังจะบอกว่าบางอาชีพเนี่ยจะมีปัญหาไม่สามารถทำได้นะครับเพราะว่าจากปัญหาสุขภาพนี่แหละนะครับซึ่งคุณหมอก็คงจะแนะนำอย่างที่ว่าแหละบางครั้งร่างกายต้องพักนะครับ
ค่ะ
แต่เนื่องจากผลผลิตทางด้านการเกษตรเนี่ยมันหยุดรอไม่ได้ ไม่เก็บไม่ได้ไม่เกี่ยวไม่ได้มันก็จะสูญเสียไปนะครับแต่ทางที่ดีก็คือควรจะมีสุขภาพแข็งแรงไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับอ่ะยาก็ไม่หายมีไปหาวิธีอื่นไหมฮะ
ก็บางทีก็ไม่เขาไอ้นวดบ้างค่ะ
ใช้นวดเอา
ค่ะแต่ก็ไม่หายขาด
ไม่ดีขึ้นเลย
ไม่ดีขึ้นค่ะเป็นแล้วทรมาน
หมอบอกไหมครับว่าจะต้องทำอะไรบ้างถ้ายังไม่ได้พักหรือว่าอาการมันรุนแรงขึ้น
<laughs> หมอบอกต้องไปผ่าตัดนะ ค่ะ
แล้วทำยังไงฮะ
พอดีนายเก่าค่ะพอดีอยู่กับเขาหลายสิบปีแล้วเขาก็เป็นมะเร็งในเม็ดเลือดขาวนะคะเขาก็บอกว่าไอ้พอลองทานนี่ดูสิอาแหม่ทานแล้วดีจริงๆนะขนาดอาแหม่เป็นถึงมะเร็งเม็ดเลือดขาวอาแหม่ยังดีได้เลย
โอ้
แล้วทีนี้เราก็บอกว่ามันเกี่ยวกันไหมแม่อาจจะได้นะเพราะว่ามันดีจริงๆเขาแนะนำ
อาแม่บอกอย่างนี้เลยเหรอ
อาแหม่เขาแนะนำมาค่ะคุณอ่อนศรี
อาแม่เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว
ใช่ค่ะแล้ว
แล้วทานบิม
ค่ะทานบีมแล้วเขาก็บอก
ทานอยู่นานไหมฮะ
อุ๊ยอาแหม่ทาน2-3 ปีแล้วค่ะ
2-3 ปีแล้ว
ค่ะ และ
ก็ยังแข็งแรงปกติดี
แข็งแรงแข็งแรงค่ะไปตรวจ
คุณพรเห็นกับตาเลย
เห็นเพราะว่าเราศรัทธาตรงนี้แหละค่ะอาแหม่ว่ามันดีจริงๆนะพอลองดูอาแหม่ไม่เคยโกหกหรอก
แล้วคุณไม่ทักเหรอว่าผมไม่ได้ฉันไม่ได้เป็นมะเร็งนะ
ใช่บอกอาแหม่มันเกี่ยวกันเหรอลองดูถ้าเกิดทานแล้วจะรู้สึกเปลี่ยนแปลงในร่างกายนะเขาบอกกันไหม
<laughs> คือถ้าผมไม่ได้ทำรายการนี้นะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นี้ผมก็จะบอกว่า
แล้ว แล้วล่ะ แล้วแม่เขาก็บอกว่าทานดูนะสุขภาพเราดีก่อนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราบอกเฮ้ยนี่ดีจริงๆเหรอเนี่ยเราก็มาทานก่อนเลยค่ะทานบีมผลไม้ บีมก่อนมังคุดก่อน
เออ
ทานวันละก็ไม่เยอะนะคะเช้าหนึ่งก็แบบแก้วเล็กนะคะแล้วก็
อ๋อเริ่มจากน้ำก่อน
เริ่มจากน้ำแล้วก็ทานไอ้
อืม
ตื่นเช้ามาแล้วก็ทานเลยแล้วก็ ทานแก้วเล็กๆนะคะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็น้ำตาม2แก้ว
อืม
ซองหนึ่งเราก็ได้ประมาณ 4-5 วันเราทานคนเดียวก่อน
อ่าอ่าลองก่อนเนี่ยเออ
ลองก่อน แล้วก็เราอะทำไมรู้สึกว่ามันที่เจ็บๆอยู่ทำไมมันหายไปประมาณครึ่งเดือนนะคะ ทานแต่น้ำมังคุดเนี่ยค่ะ
ยังไม่ได้ลองแคปซูลเลย
ยังค่ะยังเพราะว่าเราเอ๊ะ
เอาแค่แก้วแก้ว
แก้วเล็กๆเองค่ะ
เล็กๆด้วย
ค่ะแล้วทานไปเอ๊ะทำไมมันเราไปลากก้อนยางแล้วทำไมเดี๋ยวนี้เรารู้สึกไม่เจ็บไม่อะไรแล้วล่ะ
น้ำยางมันไม่ได้น้ำหนักหรือเปล่า
ไอ้แล้วทีนี้เราก็บอกเอ๊ะ แล้วก็แม่บอกว่าเอ๊ะยิ่งถ้าเกิดทานแบบแคปซูลนะพรจะดีมากเลยแบบแคปซูลสีเขียวน่ะ เราก็เลยอ่ะพอทานนี่ครึ่งเดือนแล้วไอ้ครึ่งเดือนแล้วทำไมดีแล้วล่ะเราก็ยิ่งถ้าเกิดทานแบบว่าแม่บอกคงจะสุขภาพเราจะดีกว่านี้เราก็ทานแบบทีนี้เป็นแคปซูลสีเขียวค่ะ
อ่าคราวนี้เริ่มแคปซูลเลย
ค่ะ90แคปซูล
ทานสีอะไรนะสีเขียว
สีเขียวค่ะเป็นแบบว่าตอนเช้านี่เป็นน้ำมังคุดอยู่แล้วตอนก่อนนอนเราก็2แคปซูล
อืม เช้าเป็นน้ำมังคุดก่อนนอนเป็นสองแคปซูลสีเขียว
จ้ะ ค่ะ
เอ๊ะผมว่าผิดสูตรมาฮะอาจารย์
<laughs>
คือ เริ่มจากกินน้ำมังคุดก่อน
อ่า
นะฮะ
ค่ะ
ถึงไม่ผิด ถ้ากินจากสีเขียวก่อนป่านนี้ยังเจ็บอยู่
เออ
อ่าอธิบายด้วยหลักการอย่างนี้ได้
นะครับ ครับครับ
ค่ะ
คือสาเหตุนะครับ งานของเรา ที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์นะครับก็มีการทดสอบให้กินน้ำมังคุด15 วัน
ครับ
แต่ตอนที่ใช้ทดสอบมากินวันละซองนะครับแต่ของคุณพร
ค่ะ
กินแค่นิดเดียวนะฮะ
ค่ะแก้ว
ช็อตช็อต
ช็อต ซึ่งผมยังประหลาดใจนะกับเกี่ยวกับประสิทธิภาพผมคิดว่ามันไม่น่าจะดีถึงขนาดนั้นแต่โอเคละคือดีขึ้น
อืม ครับ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าสาเหตุก็คือไม่ได้อักเสบเยอะ
อืม
อืม
ไม่ได้อักเสบเยอะนะถ้าหากว่าเป็นกระดูกทับเส้นเนี่ยไม่หายหรอกแค่นี้
อืม คือคงไม่ได้รุนแรงมาก
ไม่ได้รุนแรงนะครับทีนี้ไอ้ความไม่รุนแรงนั้นเกิดแล้วหายไปนั้นเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่าเราให้กินน้ำมังคุด15 วัน
ครับ
กับเทียบกับคนที่กินน้ำ15 วัน แล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูมีการพบว่ามีการลดลงของ TH1 นะครับซึ่งเป็นก็อาการแพ้ภูมิตัวเองมันก็จะลดลงไปที่เกิดจาก TH1 นะครับเช่นเดียวกันกับ TH2 มันก็ลดลงไปอาการแพ้ภูมิของ TH2 ก็ลดลงไปแล้ว interleukin 17 ก็ลดลงแล้วก็ T regulator ก็เพิ่มขึ้นมานะครับก็โดยสาเหตุด้วยเหตุผลตรงนี้การที่ลดลงของ TH1 TH2 และ TH17 ก็เป็นอาการลดการแพ้ภูมิตัวเองทุกๆอาการ
อืม
จริงๆครอบจักรวาลก็ยังว่าได้นะครับเพราะนั้นมังคุดมันจะเป็นประสิทธิภาพตรงนั้น
อืม ครับ
ทีนี้ในกรณีของข้อเสื่อม
หมอนรองอืม
TH2 เยอะ TH2 เยอะนะ
ครับ
มันจะเห็นว่า TH2 มันลดลงไปเห็นชัดไหมฮะ ลดลงไปค่อนข้างจะเยอะนะ
อืม
แล้วก็ลดลงไปแบบที่ในที่สุด TH1 มันยังเด่นกว่า TH2
อ๋อ
มันยังอยู่ในสภาพที่ดีมาก
ครับ
แล้วก็พร้อมที่จะจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย เช่น BIM หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น